มี cross นะครับผมเข้า 2 ออก 2 นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นปีที่แล้วนะครับ ลูกค้าฝากขายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน volume ให้ใหม่หมดเลยนะครับพอดี volume ลูกค้ามีปัญหานะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยน volume ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าได้ตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยฝากขายนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าซื้อไป 3,290 บาทนะครับ ฝากขายอยู่ที่ 2,500 นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้เลยนะ volume ใหม่แล้วนะครับ ผมเปลี่ยน volume ให้ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ โมเป็นเข้า 2 ออก 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยชุด Input ของ ตัว in 2นะครับตัวนี้นะลูกค้าสามารถนำเสียงนะครับ ผมจากตัว preamp นะครับทั้งชุด sub และชุดกลางแหลมเข้าที่ตัว cross ตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น cross งานโมของที่ร้านเลยนะครับ เป็นงานโมของ JKT เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนก็สนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ body ยังถือว่า 90% อยู่นะ ยัง มีน็อตขึ้นสนิมบ้างนิดๆหน่อยๆ อันนี้ไม่มีผลต่อเสียงนะครับผมคานหน้านะครับ ก็มีสนิมนิดหน่อยตรงด้านบนนะครับนี่ ส่วนอื่นยังปกติบอร์ดยังใสสะอาดเพราะว่าล้างมาแล้วเรียบร้อยหมดนะครับ อะไหล่ยังปกติดีนะครับ ไม่มีสนิมที่ตัวอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็ 2,500 ก็มีประกันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็คือขายไปราคา 2,500 นะครับ เปลี่ยนประกันจากลูกค้าคนเดิมเป็นลูกค้าคนใหม่ก็คือเขียนใบรับประกันให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพียงแต่ราคาถูกกว่าอยู่ประมาณ 800 บาทนะครับ ผมสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้นะอ้อยไวเลยนะครับ ผมราคา 2,500 นะครับ เป็นเข้า3เอ้ยเข้า2ออก3เลยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมเป็นครอสโม JKT นะครับ ตัวนี้นะ เป็น 3 ทางเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ